การกระโดดเหยียบนั้นให้ใช้เท้าขาที่ไม่ถนัดเป็นขาเขย่งกระโดดแล้วใช้ขาที่ถนัดกระโดดขึ้นไปใช้กางแขนเพื่อการทรงตัว การลุกมีหลายวิธีอีกวิธีหนึ่งคือการกระโดดปาด การกระโดดปาดนั้นต้องมีท่าเตรียมพร้อมหันข้างเข้าหาเน็ต ดูที่ลูกจังหวะแล้วก้าว ขาซ้ายไปข้างหน้า ทยามากระโดดปาด ท่าฟาด ให้ก้าวขาขวาโน้มตัวไปข้างหน้า แล้วยกเข่าซ้ายเข่าที่ไม่ได้ถนัดแล้วก็โดดเตะ การฟาดสลับหลังนั้น วิธีที่ง่ายคือใช้ขาที่ไม่ถนัด ยกขึ้นให้สูงที่สุดแล้วกางแขนออกเล็กน้อยเพื่อการทรงตัว หลังจากนั้นเตะขาที่ถนัดให้สูงที่สุด